คลิปนี้มาชวนปลูกคึ่นฉ่ายในเข่ง ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดกันค่ะ ดูแลง่ายทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ เรามาปลูกคึ่นฉ่ายไว้ทานภายในครอบครัวกันค่ะ มาดูวิธีการปลูกในคลิปนี้กันนะคะ ในคลิปนี้เราใช้เมล็ดพันธุ์คึ่นฉ่ายของเจียไตค่ะ สำหรับเมล็ดพันธุ์สามารถสั่งซื้อได้ในลิงก์ตรงข้อความใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาเพาะเมล็ดลงในกระถางขนาด ห้า นิ้วกันก่อนค่ะ ใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางนะคะ สำหรับดินเพาะเมล็ดเราใช้ขุยมะพร้าวสองส่วน ผสมปุ๋ยมูลไส้เดือนหนึ่งส่วนค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตักดินผสมใส่ลงในกระถางจนเต็มกระถางเลยนะคะ เกลี่ยดินให้เรียบเสมอกันค่ะ ต่อไปเราก็นำเมล็ดหว่านลงไปให้กระจายให้เต็มกระถางค่ะ หว่านเสร็จแล้วก็ใช้ฟอกกี้พ่นฝอยให้ชุ่มค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปวางไว้ในที่ร่มค่ะ การดูแลช่วงนี้เราจะพ่นน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ หลังจากที่เราดูแลมาประมาณ ยี่สิบห้า วัน ก่อนหน้านี้เราได้ย้ายต้นคึ่นฉ่ายบางส่วนไปปลูกในกระถางอื่นๆแล้วค่ะ ส่วนในคลิปนี้เราจะพูดถึงการปลูกคึ่นฉ่ายที่เราย้ายมาปลูกในเข่งค่ะ จะเห็นว่าต้นคึ่นฉ่ายโตจนเต็มกระถางแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะย้ายต้นคึ่นฉ่ายมาปลูกในเข่งขนาด สิบ นิ้วครึ่งกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาผสมดินกันก่อนค่ะ เราจะใช้ดินใบก้ามปูหมัก สาม ส่วน แกลบหมัก หนึ่ง ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกหมัก หนึ่ง ส่วน ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใช้กับมะพร้าวสับรองก้นเข่งก่อนนะคะ ตักดินผสมใส่จนเต็มเข่งค่ะ เกลี่ยดินให้เรียบเสมอกันนะคะ เรามาเตรียมต้นคึ่นฉ่ายกันค่ะ ค่อยๆแยกต้นคึ่นฉ่ายให้ติดมาทั้งดินทั้งราก ระวังอย่าให้รากขาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เจาะหลุมเตรียมไว้ค่ะ ในหนึ่งเข่งเราก็จะปลูกสี่ต้นค่ะ นำคึ่นฉ่ายลงปลูกในหลุมทีละต้นนะคะ กลบดินแล้วก็ใช้มือกดโคนต้นเบาๆค่ะ ปลูกครบทุกต้นแล้วนะคะ ก็ใช้กาบมะพร้าวสับโรยกลบหน้าดินเพื่อช่วยเก็บความชุ่มชื้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำส้มควันไม้ผสมน้ำรดให้ชุ่มค่ะ น้ำส้มควันไม้เนี่ยจะช่วยป้องกันเชื้อรา และก็ทำให้รากเนี่ยงอกเร็วขึ้นด้วยค่ะ ปลูกเสร็จแล้วเราก็นำเข่งที่ปลูกนี่นะคะ ไปวางไว้ในที่ร่ม เพื่อป้องกันแสงแดด จะทำให้ต้นเนี่ยตั้งตัวได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ การดูแลช่วงนี้เราก็จะรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ วันที่ห้าหลังจากที่เราย้ายปลูก เราก็จะใช้ อี เอ็ม ผสมน้ำรดในตอนเย็นค่ะ อี เอ็ม เนี่ยก็จะช่วยทำให้ผักเนี่ยโตเร็ว แล้วก็กลิ่นของ อี เอ็ม อ่ะยังช่วยป้องกันแมลงได้ด้วยค่ะ วันที่หกในตอนเช้าก่อนแปดโมงเช้า เราก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดเนี่ยผสมกับน้ำรดเพื่อให้ต้นแข็งแรงค่ะ หลังจากปลูกแล้วเก้าวัน เราก็จะโรยปุ๋ยเปลือกไข่ เพื่อทำให้ต้นเนี่ยแข็งแรงและก็ใบมีสีเขียวค่ะ โรยปุ๋ยเปลือกไข่เสร็จแล้ว อย่าลืมรดน้ำตามด้วยนะคะ ย้ายปลูกวันที่ สิบเจ็ด ค่ะ เราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับน้ำรดในตอนเช้าค่ะ สรุปการดูแลต้นคึ่นฉ่าย เราจะรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ ใช้ฮอร์โมนนมสดผสมน้ำรด สามวันครั้งค่ะ ใช้ อี เอ็ม หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำรด ห้าถึงเจ็ด วันครั้งค่ะ จะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ หลังจากที่เราย้ายลงมาปลูกในเข่ง ผ่านมา สามสิบห้า วันค่ะ ต้นก็ใหญ่พร้อมที่เราจะตัดไปทำอาหารได้แล้วค่ะ วิธีตัดเราก็จะตัดให้เหลือโคนต้นประมาณ สองถึงสาม นิ้ว เดี๋ยวต้นคึ่นฉ่ายก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ ทำให้เราตัดไปกินได้เรื่อยๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีการปลูกคึ่นฉ่ายในเข่ง ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าปลูกอะไรช่วยกันคอมเมนต์มานะคะ ปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ